ป้าลุงบอกกระช่องน้องมินนี่
ว่าได้ได้ก็ว่ามา
สบายดีป้าลุงบอกกระช่องน้องมินนี่
เออ
ตอนนี้จ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ไม่ติ้งเมนนะ
มีเนี่ย
มานะ ป้าลุงบอกกระช่องน้องมินนี่
เห็นไหมลูก
ไปแล้ว
สบายดีป่ะลูก พอน้ำลูก
เว้ย
เมติ้งกับปรำกำลังเห็นยัง
จาก
ปรำกำลังตามขับเพื่อ น่ะ ปีปลาคอใหญ่ได้นี่ร้อยร้อยกินอยู่
อืม หมดกิน
คันเปิดกล้องนะเจะคล้าของช่องนะหาว่าบโลด
ต้องขอบใจเจ้าของปลาคอใหญ่เนาะ แล้วก็ทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องอ้ำก็ได้ยัง ปลาคอใหญ่ของมันนี่กับแม่ตา เราก็สปีกกินกับ
แม่ที่อยากนั่งตักนะ
เอามากุ้ง
นี่เอาไปนั่งรถประดำนะไปนั่งรถ
ชิวไปชุบ
ยังออกไปผักจะเอายับออกไป ยัง
แม่แดงหายหูเด้อ
แต่มา เองเลยนะ
ชิวใส่สู้กันแล้วกัน
เพื่อบอกแค่ยังก็เปิดไพ่
กันสวัสดีปาลัง ชุบจีป่ายุ่ม
ตอนนี้กำลังร้อยเห็นยังลูก พี่มึงดูปลาคอใหญ่ มาเบิ่งก็คือเนี่ย เห็นไหม
นั่งบอกแค่ลงไปก่อนเด้อ มันจะเปิดไพ่มันจะไปเสิร์ช
กำลังปิ้งปลาคอใหญ่
ไม่สวยมือเปิดลืมเปิดไฟ
แม่ติ้งหาเขาเบิ่งติ๊กต็อกเด้อ
ฮะ
หาเขาเบิ่งติ๊กต็อก หายหู หายหู หาเป็นทุกกำน้องยังเหมือนต่อ ที่จังปันจุงเหนียวหอไป
ตั้งอือเฮา
แลทุกตันจะจะจีพวกเจ้า
ดอกมันใส่กับบ่ใส่หลายพี่น้องเอ้ย ใส่อันนั้น ใส่ใส่หลายไปดัดมันสิจางเนาะเนาะร้อย ร้อย
โดย
หลายมวนมวน
อื มโดย
มวนมวน
มันน่าจะว่าข่อย
ลูก
โดย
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 มื้อนี้เราไปโรงเรียนได้นี่
เฮ้ย ใส่ว่าบุญบาทไปสิน
เดี๋ยวไปโรงเรียนบ่ซะ
มาอื่นบ่ อ้าวไปลูกกัน
มีวันชิ้นมือสองคำ
เดี๋ยวเป็น มือสองคำ
มื้อนี้ให้กับสิบสามคำ
สิบสามคำ
ดู จะพักบ่ มันคือดับไป
นี่ใส่น้องนี่ นี่ นี่ เป็นผู้เกิดเรียนกับบริษัท
อย่าเล่นติอย่าเล่น
เฮ้ย
ให้เฮาคุกขี้มัน
ได้อะไร
เปล่าเด้อ
ไม่ได้ชุกกี้มั้ง บ่ต้องโทรมา เขาก็เลยว่าสนาปานงบ่ต้องโทรมามีเวลาจะไปหาดอกตะลักตะลัก นี่เวลาจะไปหาดอกก็ไป พ่อก็ดอกสิไปนอนบนดอกพอใจ
เบิ่งผักดู
หาสุกี้ เป็นมันทางเดียว
เปิด
เปิดแล้ว
หัวสั่งให้เปิดติมันเปิดเบิ่ง
อ่า
เบิ่งมันจืดแล้วบ่
ไอ้หยัง
มันจืดแล้วบ่วะ
ยังจีทำไม
จืดแล้ว เจ็ดเอามาดู
บ่ได้ยิน เอ๊ะ เฮ็ดหยังเอาน้ำใส่คุยเหรอ
อ่าใส่กระเบือแกงแบบ
มาเลี้ยงหิวน้ำเด้ อืม
หนูน้อยก็สิไปตัดกล้องแล้วบัดพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิป แทนพ่อแทนแม่เนาะ
อันหน้าเขาเบื่อน
เวลาไปโรงเรียนน้อยก็ถือโทรศัพท์ไปเด้อ
คือไปหยัง
ถ่ายคลิป
อืมบ่กล้า
อืมพักไว้ มือบางกล้อง
เดียวสติไปสู้กัน ให้เป็นผู้กำ มาสู้กันให้เป็นผู้เป็นของใคร สบายดีป่าดุ้ง ตำตำปะปังปังปังกะละมังจับผ้ากันเดล่าพาสปังปังปังกะละมังสับผ้ากันเดล่าพาเซกะละมัง โอเคไปใช่ยะ ใช่ไปใช่ยะโอเคไปใช่ยะมาเสียงปึ้งก็ผู้ชมจ้าปังปังปังกะละมังสับผ้ากันเนื้อล่ะพอเชกะละมังปังปังปังกะละมังสับผ้ากันเนื้อล่ะป้าแดงกะละมัง
จะเปิดยุ
เปิด
เขียดไส้น้ำพี่น้องจ้า
ไม่ ป่า ดอก
ใส่เขียดไส้ลูกฮิปไปควายมาเนาะ
คือใคร
ลูกฮิปไปควายไปควายมา
มันนี่กันถ่ายคลิปนี่หาวเลย
มันสู่อะไรเนาะ พัก
ไป
ตาม
ลูกกินได้ได้เฮ็ดจ้ะว่า
อ้าวจะสร้างตอนใด
เอเว่น
ฮะ
แต่เว้น
ปลามาใส่แกงน้ำมันไม่มือแดงมืออื่นพวก
มืออื่น
เดี๋ยวนี้
ฮะ
<laughs> มืออื่น
เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวนี้แหละ
พอบ่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เฮ็ด
จับบ่ได้แล้วมือ
เอาบ่ได้
เงา
มือค่ะตอนนี้กำลังทำผ่านในที่ลูกเวลาอีกร้อย
อาสิแกงน้ำมันบ่ ไม่เปิดใคร
มือกล้องก็เลย
ของเอานอน
เอาไปกู ที่ หก หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่
พี่พี่มาเบิ่งพี่
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบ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 
อย่าเอาลายเด้อเฮ้ย
ทำไมนี้
แม่ติ้งเขาบอกอยากเกียบนะ
เฮ็ดนี้
แจ้งมาใหม่วะ
โดยยังมาอีก
เอามือโทษหน่อยเดียว
ที่อยู่ไป
นี่ปลาลุง
พอดีเสีย
สีมือน้องสละ
นี่ปลาลุง ที่มีน้องชาวหลา
หนึ่งใบ
สีเสียบบ่
ขาดคนก็มากิน
มันเป็นเจ็บท้อง
ฮะ
เจ็บท้อง
เจาะง
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
ท้อง
สบายดีพี่น้อง มือกล้องเขากำลังเงานอน เงานอน เฮ็ดพี่น้องมาสิแกง โอ้ย มือกล้องเขาก็ได้ เอาสีเอาใส่กับน้ำไม้เนาะแกงเห็ดใส่กับน้ำไม้ หลายอย่างมันยังเสีย
อืม
ยังใหม่ก็
ถ้าแม่นเฮาบ่ย่านปลาคอวันมันเปื่อยนะเนาะเฮาแกงปลาคอใส่กระเสียได้ แต่อันนี้เฮาย่านมันเปื่อย เฮาก็เลยปิ้งเอา
เห็นจริงไม่ง่ายนะไกลโทรศัพท์ไกลไปไกลมา
ตัวอย่างมั้ย
พยายามมันจุ มันเห็นโทรศัพท์งาม
มันหยอกอีร้อย
โอ้ย
เมนูข้าวแลงเฮาวันนี้ แซ่บแน่นอนน้องสลาแกงเอง
เห็นบ่สินอยู่
อีร้อยบอกบอกให้อันลุงที่น้อยเอาเห็ดมานี่ บ่ร้อย
เมื่อ
น้องมินนี่ก็เป็นคนบอก โอ้ยบ่ได้เรื่องเลย ถามยังกับบ่ได้มีแต่เงานอนบ่ทักกินข้าวแล้วเลยเคยจะนอนสามสี่ทุ่ม
เล่นเนี่ยบัดนี้ เล่นต่อกับป้าไปเลย
บัดตอนนี้แหละเงาเงาอยู่ เอาลงให้เฮ็ดนี่มันสิบ่สุก
สี่ ห้าหกเจ็ด
เอาลงมาโลด
แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่
โอ้ยจางโคตรเนาะ
ห้า หกเจ็ด
เอาโลดเอาโลดเอาลงมา
แปดเก้า
บ่นะ
ศูนย์สิบ
จะดอก
โอ้
ร้อยเปิดมา
ลูกทหารไปทางปูนกล้องนั่น
ดีของนั่น
ลุกขึ้นนะแม่ลูก
มาเด้ออืม
ลุกขึ้นไว้ ไปไว้ไว้ที่มันเยอะพี่ จะเอาใส่เบิร์ดได้เลย
โอ้ยปฏิปาเป็นยังน้อยเดียวใช่ไหมเนาะ
โอ้ยตากล้องนะพี่น้อง จะมาโหลดโลเปอร์โซ
อ๋ออันนั้นมันกระจางเนี่ย
อ่าโอเค
ดูดูสิกูซื้อกระทิงนอกจาง
อืม ชี้มีดิ
เนี่ยนะสู้
นี่
เฮ็ดนางฟ้า
นี่
อย่าใส่ละลายมันจาง อย่าใส่ใส่ลงไปแล้ว
ใส่
มาเด้อ
แม่น้ำแกงนั้นน้ำแกงแกง จับดูเลยโอ้
เอาไปแกงมื้ออื่นนำบ่โอ้ยลืมเก็บอัน ยอดผักติ้วอ่อนมาหม้องเห็นน่ะเนาะ
โอ้
ว่าว่าสิเก็บบ่ได้จอด ซั่นแล้วคักปานหยังแกงเห็ดมื้ออื่น
เนาะ
แม่น ระยะบ่ไกลบิดไปบิดรถไปเอาโลด
พอ
อันนั้นไว้แกงมื้ออื่นพี่น้อง ใส่พอมันนั่นหอมเพิ่นว่า ถ้ามื้ออื่นเด้ซะ
ทางมือก็จะลงเลย
ใส่หมดบ่
อืม
อืมถ้ามื้ออื่นนี่ใส่หมดเลย โอ้มันคือบ่อยากเข้มข้นข้าวเบื่อน้อยบ่
เดี๋ยวนั้น
ขนาดว่ามาเติมนะ
เอาลงลงไปเลย เอาลงเนาะเผื่อมันเปื่อยเนาะ
เออเอาลงโลด เผื่อมันสิเปื่อย ทางนั้นก็ปิ้งปลาค่อใหญ่พี่น้อง
กดออกออกเลยดิ
บ่คนเลยบ่
บ่ให้มันนั่น
ให้มันลงเองบ่
ออกออกก่อน
ใส่ปิ้งปลาค่อใหญ่เรา เอาไผ่ใช่นะกว่าเฮ้ย
เนี่ยก็ใส่
ปิ้งแต่เฮิงเลย ยังคาวอยู่โอ้ยเสียดายเด้บีแตก
เจ้าน่ะบุแช่ออกอันนี้นะ
เสียออกแต่กันบ่
นะอือ มันปิดมันแบบ
เด้มันสิเป็นหยัง
พี่ก็แตกเลย
อืม พี่น้องนั่นแหละยังว่าน่ะบีเสียดแตบซะ ไผ่มันบ่อยากแห้งเขาว่า อันนี้ก็คือกันไผ่บ่อยากแห้งเราบ่อยากโพด ใช้มือกล้องเรางาวอีกแล้วครับท่าน <laughs> มีแต่งาวกับงาวโอ้ได้ชุดใหม่ นี่ว่าชุดใหม่เราไปเอา
เอาลงมาเปลี่ยน
จ่ายเงินก่อน
อ่ะประเดี๋ยวใส่เจ๊ดำ
กันได้พี่น้องบาดนี้ป้าสิเป็นคนเอาปลาแดกใส่ โอ้เพื่อสิได้กินนี่เปลี่ยนกันอยู่สามเทื่อ บ่ได้ธรรมดา
โอ้โหเนาะ
โพดอีหลี ปลาแดกเราก็สิไปใส่ปลาแดกเราเฮ็ดเอง เราบ่ใส่ปลาแดกปรุงเดะแกงหน่อไม้นี่ใส่ปลาแดกเฮ็ดเอง แกงหยังก็ตามนะส่วนหลายสิใส่ปลาแดกเจ้าของ
แกงใส่ปลาแดกเฮาเฮ็ดเองมันจังแซ
อืม แม่น
่ บ
บ่ได้เคยลองเอาปลาแดกปรุงใส่จักเทื่อเนาะป้าเนาะ อืม กลิ่นหอมมาแล้วพี่น้อง
หอมเลย
หืมหอมแล้วว่าซั่น
แต่เก่าคือเหม็นปลาแดก โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีบ่ได้กินเหิงแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้นี่ แถมมีหลายอย่างใส่ ทั้งเขียด ทั้งเห็ด ทั้งพางบักอึ โอ้
อ้าวไล่ยังจะให้หุยให้หุย
อยากเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วเว้าแล้วก็ได้ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย อูมามิ ว่าผู้ใดก็
อูมามิกันเลย
เว้าง่ายๆชาวบ้านเรานี่ว่า โอ้ ไผก็หนักเดะอูมามินี่ บ่มีไผยอมไผเด้อ
อืม
เรื่อง <laughs> เรื่องความนัวนี่
คันยอมกันแล้วมันบ่แซ่บ
อื้อ แม่นต้องยกให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอูมามิเนาะ ขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องน้องมินนี่
เอาเบิ่งผักส้มเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ส่งน้องสลานะตอนนี้กำลังคิดนักปลาแดก
ครับบ่บ่ทันไปไปหาเพิ่นก่อน
ลาลูกพาเบิ่งผักส้มส่ง
ถ้าเพิ่งพาช่องช่างน้องไม่มีก็ชอบน้องชอบหลานเด็กป่าลุง
ขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นพ่อ
อืม